สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมนะครับสำหรับใครที่กำลังเล็งรุ่นนี้นะครับ Toyota Camry นะครับตัวนี้ปี 2004 2.4 ตัวท็อปนะครับตัวนี้สภาพสวยงามมากนะครับต้องบอกว่ามือเดียวป้ายแดงยังมีประกันชั้น1ติดอยู่นะครับภาษี 65 ครับเรียกว่าสมบูรณ์สวยงาม ไม่เคยชนไม่เคยถอดน็อตเลยครับลองชมดูก่อนได้จะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับเปิดมาที่ราคา 159,000 บาทนะครับรถอยู่ที่รังสิตนะครับใครชอบถูกใจไปเจรจาทดลองขับต่อรองกันดูได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบจริงๆนะครับก็ต้องบอกว่าให้น้องเขาขับส่งถึงบ้านได้เลยนะครับผมการันตีให้ครับผม ใครชอบและอยู่ไกลๆไม่สะดวกเดินทางนะครับติดต่อเข้ามาเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับถ้าท่านชอบแล้วจองและให้เขาขับส่งถึงบ้านนะครับไปเช็คกันหน้าบ้านได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับคันนี้สวยจัดนะครับเป็นตัวท็อปนะครับเรือนไมล์3สีแล้วก็เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าแอร์หลังม่านหลังไฟฟ้านะครับระบบกันลื่นไถลพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับลองชมดูได้พวงมาลัยก็เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีนี่นะครับเรือนไมล์ก็3สีนะครับส้มฟ้าเขียวนะครับจัดได้จัดนะครับคันนี้ 2.4 นะครับติดแก๊ส LPG มาให้ครับสำหรับพี่น้องอยู่สายประหยัดถูกใจแน่นอนนะครับ 2.4 กินน้ำมันระดับหนึ่งครับถ้าติดแก๊ส LPG เข้าไปรับรองสบายใจนะครับใช้ยาวๆนะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าม่านหลังไฟฟ้ามีแอร์หลังเย็นทั่วถึงนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันใน Camry รุ่นนี้นะครับต้องเรียกว่าใครหาอยู่นะครับห้ามพลาดครับห้ามพลาดต้องบอกว่าถ้าผมเจอมาแบบงามๆอย่างเงี้ยจัดได้เลยครับไม่ต้องลังเลนะครับคันนี้ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วครับเช็คให้ทุกอย่างแล้วครับพร้อมขับเลยครับลองชมดูก่อนได้เลยนะครับจะสวยถูกใจหรือเปล่าในสภาพนวลๆเนียนๆแบบนี้ราคา 159,000 บาทนะครับเจรจาต่อรองกันดูนะครับเขาเรียกว่าซื้อสภาพนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วจบในไม้เดียวเลยครับลองชมดูได้นะครับสภาพสมบูรณ์นี่คือรีบเอามาให้ลงก่อนนะครับยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดมาเมื่อคืนแต่ถ้าทำความสะอาดไปแล้วอาจจะไม่ทันนะครับเลยเอามาให้ชมก่อนเลยนะครับเป็นพรีวิวแบบว่างามๆเลยครับใครชอบอยู่ใกล้นะครับรังสิตไปดูตัวจริงทดลองขับได้เลยนะครับสภาพสมบูรณ์สวยงามนะครับนอกใน ถือว่าหรูหรามากๆนะครับสำหรับ Camry ตัวนี้ก็ออกมาก็ต้องมี 1.5 ล้านถึง 1.6 ล้านนะครับลองชมดูได้วันนี้ขายแค่ 159,000 บาทนะครับมือเดียวป้ายแดงขอย้ำนะครับว่าห้ามพลาดนะครับไม่ได้มีมาบ่อยๆสภาพมีประกันชั้นหนึ่งติดมาเรียบร้อยแบบนี้ต้องเรียกว่างามจริงๆครับสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ครับซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วครับสำหรับพี่น้องสาย LPG นะครับท่านได้คันนี้ไปคุ้มแน่นอนนะครับใช้ยาวๆดูแลสบายครับใครที่ทำงานอยู่แล้วรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับฝากให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนครับลองไปเช็คไปตรวจสอบตัวจริงได้เลยนะครับสภาพสวยงามลองชมดูก่อนได้เลยขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าช่องนี้จะเอื้ออำนวยพี่น้องเห็นรถสวยๆนะครับและก็เจอรถที่ถูกใจถ้าผมการันตีให้แสดงว่า คันนั้นจองได้เลยครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ ถ้าชอบจริงๆ เพราะเดี๋ยวจะซื้อไม่ทันคนอื่นนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับที่กดติดตามและรับชม ขอบพระคุณในความกรุณาที่ช่วยดูโฆษณาให้นะครับกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ คันนี้สวยจริงครับ ห้ามพลาด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ